เมย์
คิดถึงจังเลย อืมเดี๋ยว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 
ฮะ
กลัวกอดเป็นมุกนี่มึงเอาจริงใช่ไหมเนี่ย หืมชวีวัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่เจอกันนาน
อืม
นี่เฟียบแต่เช้าเลยเหรอ
อืมเขาเรียกจีบจีบยา
อ๋อ เอานั่งก่อนนั่งก่อนกันนั่งก่อน
เออนั่งสินี่แล้วฉันบอกก่อนนะเลิกเรียกฉันว่าชวีวันชวีวันได้แล้ว
ทำไมล่ะ
ฉันเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรล่ะ
ทองหยิบไง
สภาพแกเนี่ยนะฉันว่าเปลี่ยนเป็นปอบหยิบดีกว่าไหม นี่คิ้วนี่เหมือนเนาะ
นี่เหมือนชมพู่อารยา
เหมือนอีโต้ขว้าง
อ่า
ค่ะ
เอาเม
อ้าวพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
โหเดี๋ยวนี้มีมีตังเนี่ยซื้อหมาใหม่มาเลี้ยงเหรอ
นี่เพื่อนหนู
มาที่ไหนล่ะคะคน
เอาพูดพูดได้ด้วย
พูดได้สิคน
หยอกเล่นจ้านี่เพื่อนหนูเหรอ
เพื่อนสนิทเลยพี่นุ้ย
ลูกน้องพี่เหรอ
เออ
จีบได้ไหม
สาหร่ายชื่อสาหร่าย
สาหร่าย
ขยันขยันขยันทำงาน
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่านี่กี่โมงแล้วคะ
อีกสองนาทีกระเทยตาย
ไอเหน่งไม่ช็อตเลยเหรอ ช็อตมุกกระทุ้งให้น้องมาหน่อยดิเวน เออ
อีกทีนะอีกทีนะ
เออ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
อีกสองนาทีกระเทยตาย
ดีเอามันให้ตายเอ้า เปลี่ยนเสียงทำไม โอ้ยเดี๋ยวตายสิแก เคยเห็นแต่ผู้หญิงแปลกหน้าวันนี้มาเห็นผู้หญิงหน้าแปลก
บ้าเหรอแปลกแต่สวย
เทรนใหม่สไตล์นี้จมูกโด่งเหมือนเขากวางน้อย คิ้วดำขับเหมือนกับขนกาดำ ปากเรียวงามอย่างกับกระต่ายป่า
ว้าว
ตาอย่างกับพญาเหยี่ยว
อุ้ย
ใบหน้าของเธอช่างรวบรวมความงามของสัตว์ไว้ทุกชนิด งามแบบสัตว์สวยจริงๆโถอี ออกจากร้านกูไป
เม
อีแขกไม่เข้าร้านกูเลย
เม
มานั่งไล่แขกกูอยู่เนี่ย
พี่ใจเย็นอันนี้เพื่อนหนูเอง
หยอกเล่นจ้า
ลูกค้าค่ะ
น้องอย่ากลัวสิตอบโต้พี่มันก็ได้
ถึงแล้วเว้ย เนี่ยแหละ ร้านนี้เลย
เฮ้ยระวังระวังนะ
ร้านนี้แหละเว้ยป้อง
ทีเด็ด
ทางของเองเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยสเปคเลยนะเว้ย
กระแทกตา
เดี๋ยวลองเข้าไปตะล่อมตะล่อมกันดู
เดี๋ยวรอน้องหนูแป๊บนึงนะ
โอเค
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทำไมอะ
ดูบทแป๊บเดียวดูบทแป๊บเดียว พี่เล่นถ้าน้องหนูพังกันไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
เอาเหน่งลุยต่อ
ฟรีสไตล์
ไป
เธอดูดีๆนะ
คือคือที่ผ่านมามึงยืนซะเคยตัว พอมาเล่นลืมบท
ว่าไป
เธอดูดีๆนะ
เออ
ลุกอย่างเงี้ยเขาเรียกลุกเจ้าชู้
แล้วเมื่อกี้ลุกไปทำอะไร
ลุกไปดูบท
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.